เดินทางต่อไปนะครับวันนี้ เราจะไปซื้อน้ำ ไปซื้อบักพร้าว แม่นบ่
แม่นครับไปซื้อมะพร้าวเห็นในข่าวเขาว่าเขามันคึกนะครับ
หมูตะ แต่ ครับ
เห็นในข่าวเขาว่าคึกมันแม่นอีหลีบ่
ไม่ไม่มากินน้ำเปล่าสมือบอกว่าไม่เนี่ย
เออก็เลยอยากไปซื้อแม่นบ่ครับ โอ
ว่าเจ้า
้
เดี๋ยวจะเลี้ยวเขาเลี้ยว
สองแรงสอง
สองสองแรงสอง
เขาซากุระครับ สิเลี้ยวเขาซากุระ
ซื้อน้ำมะพร้าวต่อ
ร้านเปิดแล้ว ร้านญี่ปุ่นบ่ อาหารญี่ปุ่น น้องแซลมอนนี้
เดินทางไปซื้อน้ำมะพร้าวต่อนะครับ
โอ้แฟนเมื่อกี้มอไซค์มาป่ะเนี่ย
โอ้หมูแฟงน้ำมาอีก
เอ้าหมอตามเข้ามาอยู่ ครับไป โอ้ ไม่แม่นเบิดแล้วบ่ฟ้าวนี่โอ้ยังอยู่ยังอยู่
เฮ้ย โอ้ เหลือเหลือครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
ซื้อบักพร้าว
ครับ
เอิ้งบักพร้าวครับพี่น้องมาซื้อบักพร้าว
เอ่อผมผมเอาลงไว้ที่บ้านนู้นครับยังยังไม่มั่นใจว่าได้รับเนี่ยต้องโทรถามที่บ้านก่อนนะครับ
บักพร้าวโอ้ยเอาจักหน่วยครับพี่น้อง ไม่จักบาทละท่าน
สองอาทิตย์นี้ถึงหกบาทเลย
โอ้ย จักบาทนี่พี่
โอ้
เอาผมตัวนี้ก็สี่สิบครับ
ราคาเก่า
ครับราคาเก่า
ผมว่าแล้วผมเปล่าคือราคา
บักพร้าว <laughs>
เก้าสองแรกสองเอาลองเบิ่งเสียเนาะ
โอ้ เก้าสองแรงสอง
อย่างนี้ครับ อันนี้เค้กเค้กสมครับ เท่าไหร่ครับนี่ สี่สิบบาทครับเขาจะดูครับ
ข้าวขึ้นราคาบ่ครับพี่น้องเบิ่งได้เลยพี่น้อง
เอาเท่าไหร่พี่
เก้าสองแรงสองเอา เอา
สี่สิบบาทพี่
โอ้ก็เอาตัวนั้นรวด เอาแบบเป็นหน่วยบ่
มีแบบเผาบ่ครับ
นะครับ
ตะ
เอาเบิร์ดแล้ว
แบบเผา แบบเผาเบิดพี่
เออครับพี่น้อง
สาวผมก็จันว่าหากินข้าวหลายๆเด้อนะ
อันไหนครับ
เดี๋ยวผมจ่ายให้จ้ะ
เออสาวผมก็จันว่ากินกินหลายๆเด้อของเขา
โอ้ โอ้โหเพิ่นว่าบ่ครับได้ขายดีบ่ครับช่วงนี้พี่
ได้ขายดีแห้งครับช่วง
โอ้
แต่ก็เป็นข่าวมากเนาะครับเนาะ
เมียนครับแต่เป็นข่าวมาก
โอ้
ผมก็สิลองเบิ่งเฮ็ดคือ
ของ
เอ๊ะ
ข่าวนี่ล่ะ
<laughs>
ในขนาดผมผมก็กินซุมื้อนะ
กินซุมือโอ้
ผมก็เศร้าแรงเศร้าแรง
นั่น ขนาดคนขายก็ยังกินซุมือครับพี่น้อง
ผมกินซุมื้อ
ตามครับตาม
ครับ โอ้
บ่ทันเห็นเนาะครับเนาะ
ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็มาแวะเพิ่นแหน่เด้อครับหน้าที่ว่าการ วลิน พี่น้อง